เทยมีความอุกอังเอาในใจเลยได้ปรึกษาหมอ เหตุไฉนจั่งบ่ทันมีคู่มีครองมีพุงมีผัวคือเขา หมอก็เลยแนะนำเทยมาว่าอันดับแรกให้อาบน้ำก่อน เทยก็คิดยากแท้ อาบน้ำก่อนพะนะ น้ำก็เย็นเย็น ขนาดแดดได้นี่ สมัยยามมื้อแลงเสร็จจั่งใด อ้าว น้ำซะเย็นแท้จ้า บ่อาบดอก บ่ได้ก็บ่เอาดอกผัวนะ แต่ว่าเทยก็คิดหลายอยู่ดอกจ้า เฮ็ดจั่งใดดีน้อ เฮ็ดจั่งใดดีน้อ ได้ไปปรึกษาหมอแล้ว สิเชื่อความหมอดีบ่ จั่งซี้แหม แต่ว่าพอมาฮอดหน้างานจริง สิอาบน้ำอาบท่า น้ำก็เย็นเย็น ก็เลยคิดยากจ้า อุกอั่งเอาใจเด้อเดี๋ยวนี้